KPN Award ครั้งที่ 22 The Battle Series ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน ซึ่งได้รับการตอบรับจากคนดูทั่วประเทศอย่างล้นหลาม หากใครที่คิดถึงและอยากรู้เรื่องราวของ KPN Award ให้มากขึ้น ในวันนี้ KPN Award จะไม่มีความลับอีกต่อไป เพราะทุกๆเรื่องที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผยออกมาใน The Artist Series Special 10 สิ่งของ KPN Award ครั้งที่ 22 ที่คุณยังไม่เคยรู้ KPN Award เป็นเวทีการประกวดร้องเพลงที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย โดยเริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2526 การประกวดถูกจัดขึ้นมาอีกหลายต่อหลายปี และจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ KPN Award ก็มาถึงเมื่อ KPN Award 2010 ได้ถูกจัดขึ้นในรูปแบบใหม่ ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเป็นครั้งแรก โดยการเข้ามาบริหารจัดการอย่างเต็มตัวของคุณกรณ์ ณรงค์เดชบุตรชายคนที่ 3 ของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชผู้ริเริ่มการประกวด KPN Award ซึ่งปัจจุบันคุณกรณ์ ณรงค์เดชดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท KPN Award จำกัดนั่นเอง KPN Award ได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในปี 2011 เมื่อ KPN Award ครั้งที่ 21 ได้มีการริเริ่มใช้ระบบโหวตทาง SMS จากผู้ชมทั่วประเทศเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินผู้ชนะ
คะแนนของเรา 70% มาจากการโหวตอีก 30% จะมาจากคณะกรรมการ
จนถึงปี 2012 KPN Award ครั้งที่ 22 The Battle Series ได้ถูกจัดขึ้นมาในรูปแบบที่ใหม่กว่าเดิม โดยการแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็น 2 ทีม ทีมสีแดงคัดเลือกจากเสียงร้อง และทีมสีน้ำเงินคัดเลือกจากภาพลักษณ์ ซึ่งเป็นรูปแบบที่กล้าและฉีกทุกการประกวดร้องเพลงในเมืองไทย โดยการประกวดปีนี้ตัดสินผู้ชนะด้วยผลโหวตทาง SMS จากผู้ชม 70% และคณะกรรมการ 30% ซึ่งเมื่อพูดถึงผลโหวตทาง SMS คุณรู้หรือไม่ว่ามีความลับบางอย่างที่ทำให้ KPN Award ครั้งที่ 22 ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมา นั่นคือ ยอดผลโหวตรวมของ Week Dance ใน KPN Award ครั้งที่ 22 เพียงสัปดาห์เดียว มากกว่าผลโหวตรวมกันทั้งหมดของ KPN Award ครั้งที่ 21 รวมกันทั้งการแข่งขัน
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้ ฉันความรักเธออยากฟังกี่ครั้ง
ผมว่าอันหนึ่งเลยคือ week dance มาตอนนี้มันกลายเป็นแบบหนึ่งใน week ที่คนรอดูของ KPN แล้วเพราะว่าแบบว่าเต้นกันจริงจังมากมา 3-4 ปีแล้วคือมันเป็นเหมือนหนึ่งใน week ที่เป็นไฮไลท์นะฮะอีกอย่างหนึ่งคือ week dance ปีนี้เนี่ยคือมาอยู่ week ก่อน final คือเหมือนแบบใกล้รอบตัดเชือกด้วยว่าใครจะได้เป็น 2 คนสุดท้าย อีกอันหนึ่งที่คิดว่าผลโหวตถล่มทลายใน week นั้นด้วยก็คือคงเป็นเรื่องของคอนเซปต์ปีนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าปีนี้คือโหดมากอย่างที่ทราบคือออกทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 2 คน เพราะนั้นคือใครที่เชียร์ใครที่ลุ้นใครก็ต้องบอกว่าแข่งกันเต็มที่อะไรเงี้ยครับผมว่าอันนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ week dance ในปีนี้ผลโหวตทั้งหมดเนี่ยเยอะกับปีที่แล้วทั้งซีซั่นรวมกัน
สิ่งที่ KPN Award ครั้งที่ 22 ได้ออกกฎขึ้นมาเป็นครั้งแรกกับผู้เข้าแข่งขัน คือผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 คนจะต้องตัดขาดจากอุปกรณ์การสื่อสาร เพื่อติดต่อโลกภายนอกระหว่างการแข่งขันทุกชนิด
มันก็เป็นเรื่องของการประกวดด้วยซึ่งแบบว่ามันก็แบบทุกรายการแหละจริงๆแล้วที่ทำงี้คือแบบว่าเราก็เข้าใจว่าแบบรายการอื่นก็ทำงี้เพราะจริงๆมันมีข้อดีในของประโยชน์ตรงนี้อะไรเงี้ย
หลังจากที่โดนยึดเครื่องมือสื่อสารครั้งแรกก็รู้สึก เฮ้ยทำไมอะ
ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 คนก็ไม่ได้ใช้มือถือไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต
เป็นซีซั่นที่ตัดขาดจากโลกภายนอกจริงๆ
ไม่สามารถรับรู้ข่าวด้านนอกหรือติดต่อใครทางบ้านได้เลย
แต่พอหลังๆก็รู้สึกชินแล้วรู้สึกอีกอย่างหนึ่งความรู้สึกคือสบายใจด้วยซ้ำ
แล้วก็ได้ฟังจากน้องๆบางคนแบบการจริงๆพอไม่มีมือถือบางทีมันก็แบบเป็นอะไรที่สบายใจดี
มีอีกทางหนึ่งครับที่เราได้ติดต่อคนข้างนอกก็คือตอนไปออกKPN Close to You ครับ
เป็นช่วงหนึ่งที่ทำให้แบบว่า เราได้เห็นว่าเขาส่ง SMS มาแบบมีคนเชียร์เราอยู่นะ เราไม่ได้แบบแข่งคนเดียวในโลกนะ มีได้โฟนอินไปหาคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตอนนั้นหายคิดถึงไปในระดับหนึ่งจากความคิดถึงที่แบบสะสมมาหลายอาทิตย์แล้วก็ได้กอดได้คุยได้ฟังความรู้สึกว่าเขามองเรายังไงตอนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยก็ประทับใจมากๆครับ
และเมื่อรายการ KPN Close to You ช่อง Play Channel ได้พาเพื่อนและครอบครัวของผู้เข้าแข่งขันมาเซอร์ไพรส์บางทีก็มาตัวเป็นๆ บางทีก็มีของมาแฉ บางทีก็มาเป็นโฟนอิน แต่ที่แน่ๆ พวกเขาทั้งหมดล้วนโดนแฉความลับที่ไม่มีใครรู้กลางรายการ
ใครก็ตามที่เคยเข้าไปดูแฟนเพจของโอมเนี่ยก็จะรู้ว่าโอมเนี่ยเคยเอารูปไปแชร์ แล้วแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า โอมไม่ขาวขนาดนี้ เขามีวิธีการทำยังไงให้ขาวขึ้นมาได้ขนาดนี้ครับโดมช่วยบอกหน่อยครับ
เขา
ทำไมฮะ
เขาทาครีมเยอะมากครับ
เขาทาครีมเยอะมาก
ใช่แม้กระทั่งแบบตอนนอนอะไรเงี้ยเขาก็ยังทา
ตอนนอนก็ทา
นี่มันตายหรือเปล่าเนี่ย
ภาพนี้ฆ่ากันเถอะ มันขึ้นเนี่ย เมื่อ2 ปีที่แล้วไม่ใช่กู๊ดคนนี้เป็นกู๊ด อีกคนหนึ่งเหมือนคนในรูปไหนผมขอดูรูปหน่อย ใครอ่ะ
เขาแหละครับ
จริงเหรอครับ
น้องชายผมครับ
เอ้ยจริงหรือเปล่า เอาจริงๆนี่ โอ้
แล้วอย่างนี้เต้มาอยู่กรุงเทพอย่างนี้เป็นห่วงอะไรเขามากที่สุดไหมคะ
เป็นห่วงเรื่องหนึ่งคือเรื่องตื่นสายค่ะ เพราะว่าเต้
ค่ะ
เขาไม่ค่อยตื่นเช้า
อือหือเขาตื่นประมาณ
เรื่องอยู่บ้านอย่างเงี้ยเวลาเรียกตื่นเนี่ย เต้ตื่นสิไปโรงเรียนเขาก็ได้ยินแล้วแต่เขาไม่ยอมลุก เราต้องเรียกว่าเต้ ตื่นสิ ต้องเรียกว่าไอ้เต้
ถึงจะลุกใช่ไหมคะ
นี่แหละคือจุดพีค
เขาก็จะลุกเลยเพราะว่าไอ้เต้ไงนะคะ
แม่จังหวะ
ไหมแก้วชอบสะสมของเกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอล
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
จริงเหรอ
จริง
ทำไมปกติแล้วฟุตบอลมันเป็นกีฬาของผู้ชายผู้ชายเขาดูบอลกันทำไมเราถึงอินกับบอลนะขอโทษเถอะครับไหมแก้ว โทษนะฮะนอกเหนือจากไหมแก้วนั้นจะอ่านหนังสือธรรมะแล้วนี่คือหนังสือนิตยสารที่ไหมแก้วอ่าน Soccer ลักษณะความยับนั้นวางอยู่ข้างชักโครกชัดๆ
ใครที่ติดตาม KPN Award ครั้งที่ 22 ตั้งแต่ต้นจนจบ จะรู้ได้ทันทีว่างานสร้าง production ของเวทีนี้ขึ้นชื่อและอลังการมากขนาดไหน ทั้งแสง สี เสียงสุดตระการตา เนรมิตโชว์ทุกสัปดาห์ให้เป็นโชว์ที่พิเศษสุดๆ แต่ไม่ใช่แค่เพียง production อย่างเดียว เสื้อผ้าหน้าผมของพวกเขาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน เพราะชุดที่ผู้เข้าแข่งขันใส่โชว์ในคอนเสิร์ตทุกสัปดาห์ คุณรู้หรือไม่ว่ามีไม่ต่ำกว่า 5 ชิ้น เห็นแบบนี้แต่ละคนเนี่ยขึ้นเวทีประกวดนางงามกันได้เลยนะเนี่ย ผ่านมาแล้ว 3 ข้อยังเหลืออีก 7 ข้อ ช่วงหน้ารับรองว่าเด็ดกว่านี้แน่นอน